สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินทุเรียนกับยายติ๋วจ้า ทุเรียนแต่ไม่ใช่ภูเขาไฟนะคะ มาค่ะมา ครั้งที่สามของปีค่ะ โลละสองร้อยสี่สิบนะคะจ้าแพ็คนี้ก็หกร้อยทอนสองบาทจ้ะ นี่ค่ะ นะคะ นานๆกินทีค่ะ นานๆกินที <laughs> มาค่ะมา เด้อยายติ๋วก็จะแกะเด้อค่ะเด้อ กินแต่ว่ายายติ๋วจะบ่กินหลายดอกจ้าเบาหวานสิดีใจค่ะ นานๆกินที เอาข้าวเหนียวให้แม่ได้ลูก ยายจะกินกับข้าวเหนียวนะคะ อ่ายายบ่ได้ว่ากินอันนั้นนี่ค่ะ อ่า ข้าวเหนียว จะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนแต่เป็นบ่แม่นข้าวเหนียวมูนเด้อจ้ะโอ้ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆอยู่เลยจ้ะนี่ค่ะ มาค่ะมา นี่ เป็นมื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยง มาเด้อแม่หวาน เออทุกคู่ทุกคนที่บ่เอ่ยชื่อก็ได้มา เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มากินทุเรียนนำยายติ๋วจ้า จ้า กินข้าวกับทุเรียนเด้อค่ะอืม อืม แซ่บ ยายติ๋วมักยายติ๋วก็จะกินสองเม็ด เม็ดนี่กับเม็ดนี่นะคะอันนี้เอาไว้ลูกสาวค่ะ แต่ว่าถ้าเม็ดเดียวอิ่มก็จะพอจ้ะเพราะว่ามันเม็ดก็ใหญ่อยู่นะคะ จ้ะ อืม จับจับ อืม มื้อเที่ยงบ่มีบ่มียาลดความสวยเด้อจ้ะ อืม นิ่ม ในน้อยหน่อยจ้ะ อืม ในเล็กนิดเดียวจ้ะ มาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า อืม นี่กินกับข้าวด้วยจ้ะ อืม เบิดงอยนี่ยายติ๋วจะจบคลิปด้วยจ้ะ หวาน หอม มันจ้ะ ค่ะ มาอัพอัพอัพทุกคน อืม ครั้งแรก โลละสามร้อยยี่สิบจ้า ครั้งที่สอง สองร้อยหกสิบ มื้อนี้สองร้อยสี่สิบจ้า แต่ปีนี้แต่ปีใหม่มานี่แหละ แล้วกินสามเทื่อนี่ละจ้ะ เทื่อแรกมันแพงโพดยายติ๋วเลยบ่เฮ็ดคลิปเอานี่ละเหมาะสมที่สุดจ้ะทำคลิปกินข้าวพร้อม <laughs> อืม ติดมือบ่เซ็ตออกเด้อจ้ะมันแพง ดูเลยเพราะมือเฮาล้างแล้ว อืม ฉีดแอลกอฮอล์ล้างพร้อม นี่แสดงว่าจะเอาเม็ดนั่นมันอยู่ฝั่งพุ่นยายติ๋วจะเอาเม็ดนี่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าจะบ่เอาเบิดเม็ดจ้ะ นี่ค่ะ นี่ มากินข้าว กินข้าวกับยายติ๋วจ้ะ เป็นตาเลี้ยงง่ายป่ะจ๊ะ
บ่ง่ายเด้อทุเรียนแพง
ได้ยินเสียงเต้าข้างหลังบ่
บ่ง่ายเด้อทุเรียนแพงปานใด
ลูกสาวบอกเลี้ยงง่ายง่ายแม่หนูนะว่าทำ <laughs> กินทุเรียนอยากกิน อยากกินทุเรียนก็ได้กินว่าแพงปานใดก็ได้ว่า เสียงเศร้าอยู่ข้างหลัง เลี้ยงง่ายอยู่ไผมาไปเลี้ยงไงเด้อว่าซั่น มาค่ะนะมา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 กินน้ำกัน จะได้จักหน้าที่ก็ตามจ้ะอืม กินเบิดข้าวนี้แล้วอิ่มแล้วยายติ๋วก็ค่อยจะจบจ้ะ อืม มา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 บายน้ำยายเห็นปะนี่แหละวิธีกินทุเรียนของยายติ๋วนะคะ จ้ะ นี่ค่ะ กับบักโม่กับบักนัดก็กินได้ จ้ะ กับบักม่วง กล้วยยายติ๋วกินได้เบิดจ้ะเป็นผลไม้ บักขามหวานบาย แต่มื้อนี้ ลูกออกไปข้างนอก ก็เลยได้กินทุเรียน จ้ะ มาค่ะมา คำใหญ่ๆ อืม เม็ดน้อยน้อยจ้ะกรอบนอกนุ่มในนะคะ อืม อิ่มละเบิดข้าวสองปั้นใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็จะกินเป็นของหวานบัดนี้ กินข้าวแล้วก็กินของหวานเนาะ กินทุเรียนนี่ยายติ๋วจะงดผลไม้ทุกอย่างจ้ะทั้งทุเรียนทั้งข้าวเหนียวเนาะอืม แซ่บหวาน หวานมัน อืม เม็ดมันออกสีใหม่ๆยังสิเข้มๆยังสิคือทุเรียนแก่จ้ะ หืม อันทุเรียนอ่อนนี่เม็ดจะขาวๆจ้ะ อิ่มละ ยายติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกรัก ทุก love ทุกรักทุกค่ะ ทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุก subscribe ให้ยายติ๋วนี่ กินไปกินมาเว้าไปเว้ามาลิ้นกับพันกับเว้าผิดเว้าถูกจ้ะอย่าถือสาสวเด้อจ้ะเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะคะ love love ทุกคนจ้า